สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้บรรยากาศยามเช้าครับผม มาชมน้ำค้างตกอีกแล้วครับผมหมอกน้ำค้าง ตกหนามากครับวันนี้ ก็ยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนาครับผม โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ตั้งแต่ตกน้ำมา ก็ถ่ายรูปไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ครับผม ดูสิ ขาวไปหมดเลยครับ เย็นมากเลยครับ ตอนนี้มือชาหมดเลยครับ เสียงนก เสียงกระเหว่าออกหากินตอนเช้า อือหือ ให้ดูบรรยากาศรอบตัวครับผมดูสิ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มมีป่านิดหนึ่ง เดินเลยออกไปดูสิ นี่ในหมู่บ้านครับผม ขาวไปหมดเลย ดูสิ โอ้เย็นมากเลยครับ ใส่ถุงเท้าสองคู่ซ้อนเลยครับตอนนี้ แต่ถุงมือไม่ได้ใส่ <laughs> มือชาหมดเลย หกโมงเช้าแล้วนะครับตอนนี้ อากาศเย็นมากเลยครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งครับผม ได้ยินเสียงนกร้องเยอะมาก โอ้โห ตรงนี้จะมืดหน่อยครับผม น้ำค้างจะเยอะมาก มองต้นไม้แทบไม่เห็นเลย ต้นไม้บางต้นนี่ มองแทบไม่เห็นเลย อือหือ สวยงามมากครับผม แต่อากาศเย็นจริงๆ ดูเสียงนกร้องระงมเลยครับผม นกเริ่มออกหากินตอนเช้าครับ อืม ดูสิ เหมือนยืนอยู่บนภูเขาเลยครับ ไม่รู้ภาพจะเป็นยังไงครับผม โทรศัพท์มองยากมากครับผม ตั้งแต่ตกน้ำ นี่ผมเปิดแสงหมดเลยนะครับตอนนี้ เปิดแสงสว่างหมดเลย อยากถ่ายให้เห็นนกบินครับ แต่ว่า ถ่ายไม่ได้ครับ โทรศัพท์มองยากมากครับผม อู้ยดูสิ ดูนะ ต้นข้าวที่เม็ดร่วงๆก็กำลังขึ้นเนี่ยนะ มี เห็นไหม เขาเรียกอะไร เกือบเป็นแม่คะนิงแล้วดูสิ จับตาม ยอดหญ้าหรือยอดข้าวที่ขึ้นมาใหม่ ดูสิ เม็ดข้าวที่เขาร่วงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ โอ้โห วันนี้ไม่มีลม ถ้ามีลมก็จะไม่มีหมอกลงครับผม จะไม่มีน้ำค้างลง วันนี้ไม่มีลมเลยมีน้ำค้างเยอะมาก ได้ยินเสียงนกไหมครับ นกร้องเต็มเลย นกเขานอนอยู่บนต้นไม้ ออกหากินตอนเช้า ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่จะสวยมากครับผม โอ้ อากาศเย็นมาก ก็ช่วงนี้ที่เมืองนอกก็หลายประเทศเลยหิมะก็ลงหนักเหมือนกันครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ที่นี่ก็เมืองไทยครับผม ภาคอีสาน ก็มีน้ำค้างลงเหมือนกันครับ ช่วงนี้อากาศเย็นเหมือนกันครับ แต่เย็นสู้เมืองนอกเขาไม่ได้ครับผม แต่ก็แถวบ้านเราขนาดนี้ก็ถือว่าหนาวแล้วครับผมสุดยอดแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผม วันนี้มาสัมผัสอากาศเย็นกลางทุ่งนาครับผม กับเสียงนก เสียงกระเหว่า เสียงธรรมชาติ ก็ขอบคุณมากครับผม